ศาลอาญานัดพร้อมตรวจพยานหลักฐานในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องนายพริช ชิวรักษ์หรือเพนกวิน นายอานนท์นำพา นางสาวปนัสยาหรือรุ้ง นายภานุพงษ์จาดนอกหรือไม้ระยอง นายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดิน และนายชัยอมรหรือแอมมี่ ในคดีร่วมกับแกนนำและแนวร่วมกลุ่มราษฎรรวม ยี่สิบสอง คน เป็นจำเลยในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ร่วมกันมั่วสุมชุมนุมตามมาตรา หนึ่งหนึ่งหก และข้อหาอื่นที่เกี่ยวข้อง กรณีการชุมนุมปักหมุดท้องสนามหลวง เมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้นายชินวัตรจันทร์กระจ่างหรือไบรท์แกนนำราษฎรนนทบุรีหนึ่งในจำเลย ได้ให้สัมภาษณ์ถึงบรรยากาศการพิจารณาคดี ว่าภายในห้องพิจารณาคดี นายพริษฐ์หรือเพนกวิน ได้ขออนุญาตแถลงต่อศาลถึงความอึดอัดที่อยู่ในใจ แต่ศาลไม่อนุญาตให้พูดในที่เปิดเผย จากนั้นมีเจ้าหน้าที่มาควบคุมตัวจนเกิดความวุ่นวายขึ้นนายพริษฐ์จึงประกาศว่าเหตุใดศาลไม่ให้ประกันตัว ทั้งที่ยังไม่มีคำตัดสิน โดยเทียบเคียงกับคดีกปปส ที่ตัดสินแล้วว่ามีความผิดแต่ได้ประกันตัว และไม่ต้องตัดผม พร้อมประกาศขอประท้วงด้วยการอดข้าว ดื่มแต่น้ำจนกว่าจะได้รับการประกันตัว จากนั้นบรรยากาศภายในห้องพิจารณาคดีเกิดความวุ่นวายขึ้น มีมวลชนที่ได้เข้าไปร่วมฟังการพิจารณาระบายอารมณ์ด้วยการกรีดร้อง และเขวี้ยงขวดน้ำลงพื้น เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวเพนกวินและจำเลยอื่น ลงไปควบคุมที่ห้องควบคุมจำเลยด้านหลังค่ะ ต่อมานายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน เปิดเผยว่าศาลมีคำสั่งอนุญาตให้นายภานุพงศ์หรือไม้ นายจตุพัฒน์หรือไผ่ดาวดิน และนายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้ ย้ายจากที่ควบคุมตัวจากเรือนจำพิเศษธนบุรี ไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพตามที่ได้ขอไว้ โดยมีคำสั่งทันทีภายในวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ